สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสหรือว่าโชคลาภมาดูกันเป็นแนวทางได้นะครับ เอาละครับที่นี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องของผลของบุญผลของกุศลผลของกรรม นะครับหลายส่วนก็จะขึ้นอยู่กับในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้นะครับก็ต้องเริ่มต้นจากการว่าทำดีๆแล้วก็อธิษฐานจิตทำในสิ่งที่เป็นกุศล ทางด้านดีก็จะเกิดขึ้นหลายๆด้านและก็อาจจะมีบางคนนะครับผจญปัญหาหาทางออกหรือไม่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ยังต้องระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ9ดาบ 9ดาบคือความเครียดมีเหตุการณ์มีสถานการณ์รอบๆตัวบางอย่างนะครับอาจจะส่งผลกระทบ ต่อ การดำเนินงานต่อการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตแบบที่ทำให้เกิดความไม่ปกติได้นะครับทำให้มีความกลัวความวิตกและมีปัญหาเชื่อมโยงไปถึงสุขภาพได้นะครับเป็นต้นว่าเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาแบบที่กระทบต่อ ชีวิตในรูปแบบปกติของเรานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น10ดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเจอเรื่องยุ่งๆเข้ามาด้วยมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับที่ควรระวังในช่วงนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น judgment judgment คือเรื่องของผลของบุญกรรมผลของการกระทำผลของ สิ่งที่ดีและด้านที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับเราไปมองว่าพี่น้องชาววันอาทิตย์อาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวของการกระทำหรือเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เป็นผลด้านลบนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งพี่น้องชาววันอาทิตย์ยังมีด้านที่ดีนะครับยังมีอานิสงส์ของบุญกุศลยังมีข่าวคราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องการงานนะครับใครที่รองานมีโอกาสได้งานทำนะครับหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการงานมีการทำสัญญาใหม่มีการเจรจาอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดี แค่ข่าวคราวมาถึงก็จะทำให้บรรยากาศชีวิตมันดีขึ้นด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็จะดีด้วยใครที่รอเงินนะครับก็มีโอกาสได้รับเงินนะครับและก็ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมความรักก็จะสมหวังหรือไม่ก็ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายได้นี่คือด้านที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันอาทิตย์ก็เน้นไปที่เรื่องของการทำในสิ่งดีๆนะครับสร้างบุญกุศลหรือไม่ก็อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือส่งให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีๆครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับมีเรื่องของความมุ่งมั่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะทำอะไรหนักแน่นเป้าหมายชัดเจนนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของการแก้ไขที่ต้องรีบสะสางด้วยลูกหลานบริวารอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนให้ท่านต้องสะสางช่วยเหลือด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนมีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวอาจจะส่งผลกระทบต่อ การงานการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็มีปัญหาเชื่อมโยงมาถึงสุขภาพและลูกหลานบริวารอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนให้ได้ช่วยเหลือแบบเร่งด่วนนะครับและก็นี่เป็นเรื่องที่ต้องรีบสะสางจัดการด้วยส่วนทางด้านที่ดีนะครับวันนี้การงานมีความสำเร็จมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่เข้ามานะครับคนที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่ดีขึ้นการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นโชคลาภในจุดนี้ก็น่าจะมีนะครับและก็เรื่องของ ความรักก็จะเข้ามาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับชีวิตจะผ่านอุปสรรคได้ทำบุญกุศลอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นแนวทางที่ดีเป็นทางออกนะครับจิตใจต้องมุ่งมั่นเข้มแข็งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้นะครับจะมีโอกาสทางด้านที่ดีรออยู่นะครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าจะทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์วันนี้มีความเด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหามีความเป็นผู้นำด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Strength Strength คือบทบาทของความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆซึ่งมา ในรูปแบบของ การทำงานด้วยนะครับการแก้ไขปัญหาด้วยสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะรับบทบาทตรงนี้ค่อนข้างจะมากด้วยนะครับทำงานแก้ไขปัญหามีความเป็นผู้นำนำประสบการณ์ต่างๆมาใช้แล้วก็ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆซึ่งก็ทำได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือเรื่องของ การฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับอาจจะมีปัญหาแต่ว่าไม่นานก็จะคลี่คลายได้สุขภาพก็จะค่อยๆดีขึ้นสำหรับคนที่เคยมีอุปสรรคสำหรับคนที่เคยเจอปัญหามาก่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา เหรียญนะครับนี่คือความเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเป็นคนดูแลกิจการต่างๆได้โดดเด่นขึ้นสำหรับท่านสุภาพบุรุษนะครับก็จะจัดการบริหารการงานได้ดีการติดต่อการเจรจาธุรกิจการค้าขายประสบผลสำเร็จมีระบบมีการจัดการที่ดีขึ้นมากนะครับและการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีด้วยการเงินดีนะครับบัดนี้มีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากการค้าขายมีกำไรการติดต่อเจรจาธุรกิจประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็รูปแบบชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นไฮโลแฟนพระสังฆราชนะครับวันนี้มี โอกาสดีนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีเรื่องของบุญกุศลเข้ามาส่งให้ท่านได้พบกับสิ่งดีๆมีความสำเร็จมีโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีนะครับมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาคลี่คลายปัญหาได้ฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับสุภาพบุรุษวันนี้เด่นในเรื่องของการจัดการการบริหารเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ดูแลการงานต่างๆได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับสุภาพสตรีก็จะเด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและมีความเป็นผู้นำไม่แพ้กันด้วยนะครับการติดต่อเจรจาธุรกิจการเงินประสบผลสำเร็จร่ำรวยมีเงินเข้าเยอะๆความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับแต่โอกาสเพิ่มขึ้นมานะครับจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้พี่น้องชาววันจันทร์พบกับโอกาสใหม่ๆพบกับความสำเร็จทิศทางชีวิตจะเริ่มดีขึ้นโชคลาภโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้การงานต้องมีความเข้มแข็งพอสมควรนะครับท่านอาจจะต้องมี คู่แข่งขันนะครับมีการทดสอบมีกฎเกณฑ์มีกติกาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ทุ่มเทเต็มที่เต็มร้อยแล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเดทนะครับเดทคือการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคหรือไม่ก็สุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรวดเร็วหรือไม่ก็มีการที่จะต้องสูญเสียพลัดพรากบางสิ่งบางอย่างไปบางทีก็จะได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาทดแทนนะครับหรือไม่ก็จบสิ้นปัญหาบางเรื่องบางอย่างไปแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับมีมุมของชีวิตหลากหลายเข้ามาต้องระมัดระวังด้วยเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วย7ถ้วยคือประเด็นความคิดบางคนนะครับสับสนอยู่กับเรื่องความคิดหาทางออกไม่เจอวนเวียนซ้ำซากกลับไปกลับมานะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสทางการงานนะครับวันนี้ท่านอาจจะเจอคู่แข่งค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับจะทำอะไรก็จะเจอรูปแบบของการแข่งขันที่เข้ามาด้วยนะครับบางคนก็อาจจะเข้าไปสอบ บางคนไปทดสอบ บางคนไปคัดเลือกโน่นนี่นั่นบางคนก็ไปสัมภาษณ์งานบางคนก็มีกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเป็นเครื่องแบ่งหรือว่าเครื่องวัดผลงานด้วยนะครับซึ่งก็ต้องเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงเอาจริงเอาจังกับการงานพอสมควรแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น3ไม้เท้าโอกาสยังดีนะครับวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ด้วยมีโอกาสทำสัญญาเจรจามีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับอาจจะไป ต่างจังหวัดไปทัศนศึกษาไปอบรมนะครับหรือไม่ก็ไปเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับและก็มีโอกาสการเงินดีตามมาด้วยนะครับสำหรับความรักที่รอแล้วก็อยากจะเริ่มต้นก็มีโอกาสนะครับมองไปไกลถึงอนาคตอดทนมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปแล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จครับ สรุปดวงคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับวันนี้ดวงคนต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพการเปลี่ยนแปลงความพลัดพรากความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้คิดเยอะคิดมากได้ถ้าไม่หนักแน่นก็อาจจะทำให้เสียจังหวะเสียโอกาสได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าชีวิตของท่านวันนี้ต้องหนักแน่นต้องมั่นคงพร้อมที่จะจัดการปัญหาพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะทดสอบตัวเองเพื่อที่จะผ่านอุปสรรค ต่างๆนะครับและโอกาสก็จะเข้ามานะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างเข้ามาทำสัญญาเจรจาเริ่มต้นใหม่ได้อบรมสัมมนาเรียนรู้เพิ่มเติมได้แล้วก็มีโอกาสที่ดีการเงินตามมาสำหรับความรักที่รอคอยก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้โอกาสก็คือความสมหวังแต่ว่าชีวิตมีหลายด้านนะครับมีการเปลี่ยนแปลงพลิกกลับไปกลับมาค่อนข้างจะเยอะนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ถ้วย10ถ้วยคือความสำเร็จความสมหวังในงานนะครับงานก็จะเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่างานเก่างานใหม่มีโอกาสประสบผลสำเร็จที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยคือความสำเร็จมาแล้วและงานฉลองก็ตามมาความรักดีขึ้นมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีงานเลี้ยงมีความอบอุ่นมีความเข้าใจที่ดีต่อมาครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น justice นะครับเรื่องของการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดหรือไม่อะไรที่ไม่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับเป็นต้นว่าสัญญาไม่ดีกฎเกณฑ์กติกาไม่ถูกต้องหรือไม่ปัญหาทางด้านของ ความถูกเอาเปรียบต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขจัดการต่างๆได้นะครับรวมทั้งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ดาบนี่เป็นปัญหาที่ยังสะสมอยู่ในวิถีชีวิตนะครับอาจจะเป็นความอึดอัดความรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์กับรูปแบบการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็ภาระหน้าที่บางอย่างที่ทำให้เครียดมีความทุกข์มีสุขภาพไม่ดีเหล่านี้เป็นต้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อคิดโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นแฮงแมนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ น่าจับตามองที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นต้องหนักแน่นต้องมั่นคงนะครับพลิกชีวิตได้มีหลายหลายอย่างนะครับไม่ว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตหรือไม่ก็โยกย้ายอะไรบางอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะบางทีก็อยู่นอกเหนือการคาดคิดด้วยนะครับแม้ว่าชีวิตของท่านจะอึดอัดเจอปัญหาเจออุปสรรคมีภาระมีหน้าที่มีข้อผูกพันได้หลายอย่างเข้ามารวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับแต่การแก้ไขของท่านยังมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้วิถีชีวิตก็จะคลี่คลายได้อะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่เป็นปัญหาก็ยังสามารถจัดการสะสางได้นั่นหมายความว่าความสำเร็จรออยู่โอกาสที่จะได้รับความสมหวังอย่างเปิดกว้างมีงานมีเงินมีความรักมีกิจกรรมดีๆมีโอกาสใหม่ๆครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีเส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สว่างไสวมีอำนาจบารมีชื่อเสียงเต็มที่มีความสมบูรณ์มีงานเลี้ยงงานฉลองมีคนมาร่วมงานจำนวนมากๆในความสำเร็จที่น่าพอใจแต่ก็ยังมีเรื่องที่ควรระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Sun นะครับเส้นทาง The Sun คือเรื่องราวของความรุ่งเรืองนะครับมีโอกาสได้งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็จะมีการเดินทางไกลๆสร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นขึ้นมาด้วยมีอำนาจมีชื่อเสียงมั่นคงร่ำรวยเปลี่ยนแปลงชีวิตผ่านวิกฤตได้สบายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ถ้วยนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักอยากจะเริ่มต้นความรักก็พื้นฐานอยู่ที่โอกาสเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันได้เจรจาหรือว่าพูดคุยกันแบบเป็นมิตรแล้วก็จะดีขึ้นนะครับมีโอกาสเริ่มต้นความรักได้สำหรับชาววันพฤหัสบดี ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสำเร็จงานเลี้ยงงานฉลองในเรื่องราวดีๆบรรยากาศดีๆพบเจอคนจำนวนมากมีคนมาร่วมแสดงความยินดีในความสำเร็จจำนวนมากๆมีงานแสดงมีความบันเทิงมีศิลปะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษและก็ได้รับผลที่ดีด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อคิดโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็น7ดาบนะครับ ก็มีเรื่องที่จะต้องระวังนะครับเป็นแนวทางอาจจะมีปัญหาจากคนบางคนอาจจะแค่คนคนเดียวแต่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาววันพฤหัสบดีได้นะครับคือชีวิตเรากำลังรุ่งเรืองกำลังเดินหน้าไปดีๆกับเจออุปสรรคจากคนบางคนเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงขัดแย้งมีการไม่พอใจซึ่งกันและกันหรือว่าพลาดโอกาสต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ต้องระวังนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงดีมีความโดดเด่นเป็นพิเศษมีความ รุ่งเรืองนะครับชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามีงานมีเงินมีความรักมีความเข้าใจมีชื่อเสียงอำนาจบารมีดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังต้องระวังแค่คนบางคนที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับท่านต้องฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆมีโอกาสดีเยี่ยมนะครับจะผ่านอุปสรรคและที่สำคัญมีแนวโน้มจะได้รับโชคก้อนใหญ่ด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Chariot Chariot คือดวงของนักรบนะครับวันนี้ดวงของการเดินทางด้วยการที่ท่านจะได้รับโอกาสเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่เดินทางไกลๆเพิ่มขึ้นนะครับบางคนไปต่างจังหวัดบางคนไปต่างประเทศศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างโอกาสให้กับตัวเองในช่วงนี้เด่นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจนะครับอาจจะมีปมปัญหาบางอย่างที่รอการสะสางรอการคลี่คลายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น High Priestess นะครับราชินีพระจันทร์นะครับสำหรับชาววันศุกร์จะเด่น ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับการเป็น งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงศิลปะงานแสดงนะครับความ คิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเหล่านี้จะเด่นเป็นพิเศษนะครับและท่านก็ทำได้ดีด้วยเวลาอยู่ต่อหน้าคนจำนวนมากๆนะครับมีงานมีเงินมีความสำเร็จที่น่าพอใจแต่ปัญหาอยู่ที่ความเครียดความคิดที่มันสับสนความวิตกความกังวลและอาจจะยังมีปัญหาที่ยังไม่ลงตัวเกี่ยวกับความรักเชื่อมโยงมาถึงปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับโชคลาภอยู่ไม่ไกลนะครับท่านจะได้รับโอกาสนั้นมีเงินมีงานมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตรับทรัพย์ก้อนใหญ่มีโอกาสเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้มีดวงของการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องนะครับสุภาพบุรุษเดินทางไกลศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างโอกาสให้กับตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับบางทีอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้นะครับส่วนสุภาพสตรีชาววันศุกร์จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงศิลปะงานแสดงหรือไม่ก็งานที่เกี่ยวข้องกับความคิดอะไรที่มันอยู่ในการสร้างสรรค์นะครับจะมีความโดดเด่นเวลาทำงานท่ามกลางจำนวนคนจำนวนมากๆแต่ว่าจะมีปัญหาเครียดคิดเยอะคิดมากสับสนเวลาอยู่คนเดียวนะครับรวมทั้งความรักอาจจะยังไม่ลงตัวด้วยและก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทางด้านโอกาสพลิกชีวิตได้มีแนวโน้มจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่น่าเชื่อเข้ามานะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะมีปัญหาจุกจิกจุ๋มหยิมมีเรื่องต้องระมัดระวังเหล่านี้อาจจะเจอปัญหาเรื่องคนเรื่องรายจ่ายเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5เหรียญเรื่องของการเงินคือรายจ่ายนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบไม่รู้ตัวหรือว่าจ่ายเงินจำนวนมากๆแบบ เข้ามาด้วยความจำเป็นด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2เหรียญนะครับการจัดการการบริหารการวางแผนเกี่ยวกับการเงินก็ยังต้องทำนะครับไม่ว่ารายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรคือต้องดูดีๆนะครับจะทำอย่างไรจะทำให้การเงินของท่านมีความสมดุลมีส่วนสำคัญครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3นะครับเป็น4ถ้วยนะครับมีเรื่องหงุดหงิดมีเรื่องไม่พอใจมีเรื่องกระทบกระเทือนเข้ามาเกี่ยวกับปัญหาความรักด้วยนะครับอาจจะคาดหวังเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะได้จากคนรักความรักมากเป็นพิเศษแต่ว่าผลลัพธ์ไม่เหมือนที่คิดนะครับก็ทำให้เกิดความทุกข์ได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อคิดสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น5ดาบนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับคนด้วยอาจจะมีใครบางคนมาทำความเดือดร้อนให้ต้องระมัดระวังนะครับวันนี้ชีวิตยังต้องอยู่ในช่วงเวลาของการค่อยเป็นค่อยไปศึกษาเรียนรู้อบรมหรือไม่ก็อย่าใจร้อนนะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานก็อาจจะเจออุปสรรคจากคนนะครับการเงินมีเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามามากพอสมควรบางเรื่องก็ไม่อยู่ในแผนงานมาก่อนนะครับต้องระมัดระวังประเด็นความรักยังคาดหวังไม่ได้ว่าจะมีความสมหวังนะครับหรือไม่ก็อาจจะเจอเรื่องหงุดหงิดสิ่งที่คาดหวังจากคนรักความรักไม่เป็นตามที่คิดนะครับวันนี้หนักแน่นใจเย็นๆนะครับค่อยๆเป็นไปดีกว่านะครับเจอปัญหาแก้ไขอย่าใจร้อนนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ